นี้เป็นไม้เก่าแก่นะคะ ต้นนี้คือทับทิมจันทร์สีเขาจะอ่าออกสีเหลืองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแทงดอกแล้วค่ะ ดอกมาแล้ว ดอกมายอดก็มาค่ะ
อือหื
ยอดใหม่มาดอกมา
อ
อันนี้ก็เป็นยอดใหม่นะคะ อันนี้ยังอันนี้เปิดด่างแล้ว แต่สีก็คือยังเข้าน้อยอยู่ แต่ด่างทุกใบ เข้าสีเหลือง
นี่นะครับถ้าด่างจะประมาณนี้เลยนะ
ด่างทุกใบค่ะ ค่ะ ใช่เขาด่างทุกใบ
ตัวนี้มันมันมันเป็นโชคเก้าชั้นหรือมันเป็นบัลลังก์ครับเนี่ย
เป็นโชคเก้าชั้นค่ะ โชคเก้าชั้นทับทิมจันทร์
จะ จะเหมือนบัลลังก์เจ้าสัวมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาเลยได้ข่าวว่ามีโชคเก้าชั้นสวยๆอยากมานำเสนอ
ค่ะ <laughs>
เราก็เลยต้องมาจากจากตลาดเลย
ค่ะ
มาเยือนญาญ่าการ์เด้นนะครับนะครับเบอร์โทรนะครับของนุชเนาะก็ศูนย์หกสี่
ค่ะ
สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้านะครับ
ค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์เลยไหม add ไลน์ได้เลยไหม
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ ถ้า add ไลน์จะเป็นอีก อีกอันนึงค่ะ
อ๋อก็โทรมาเนาะโทรมาคุยก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ โทรมาก่อนได้ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ค่ะ
ว่ามีโชคเก้าชั้นต้นไหนมั่งเอ่ยโหเยอะมากเยอะมาก
ค่ะ อ่า อันนี้นะคะอ่า
นี
นี่ก่อนเลย
่
อันนี้จะเป็นไม้ตอ
อันนี้เป็น
เป็นไม้ตอด่างหินอ่อนค่ะ
อือหื
ค่ะ เป็นตอนะคะ
อ
ส่วนอันนี้เป็นไม้หน่อเขา
โอ้โห
ซึ่งเข้าสีม่วงสวยมาก
อือหือครับตัวเด็ดๆมาก่อนเลย
สวยมากอ่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างแบบนี้เท่าไหร่ครับ ตัวต่อตัวนี้
อ่า อันนี้นุชจะปล่อยแพ็คคู่นะคะ
เอาแพ็คคู่เลย
ค่ะนุชนุชให้แพ็คคู่ปกติ อ่า อยู่ที่สี่พัน แต่วันนี้ให้เพียงสามพันส่งฟรีค่ะ
โอ้โหสามพันส่งฟรีนะครับสำหรับแพ็คคู่คู่นี้นะครับ
สามพันส่งฟรีค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือสามารถ
เดี๋ยว
อ่า เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เพราะว่ารากเยอะ
อ่า
รากเยอะมากค่ะ
อ่า ครับผม
อ่าส่วน ส่วนอันนี้ก็คือ เดี๋ยวรอให้น้องแข็งแรงสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยเปลี่ยนกระถาง อาจจะไม่มาสองต้นนะคะ อาจจะมาเยอะกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเขาเป็น เป็นตอค่ะ เป็นต้นตอเลย
อ๋อเป็นตัวตอเขาเนาะโอ้โห
ค่ะ เป็นตอเลยค่ะใช่ค่ะ
คุ้มนะ ถ้าไม่รู้จะโผล่มาอีกสักสี่ต้นห้าต้นนี่ คุ้มกันไปเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นไม้ยกยอด
อือหื
เป็นไม้ยกยอดเป็นยอดนะคะ
อ
ส่วนอันนี้เป็นตอเขา
โอ้โห
ค่ะ
ด่างอย่างดี
เป็นตอเขา เข้าม่วงสวยมาก
สวยมากนะครับเนี่ย
ค่ะ เขาจะเป็นตัวผสมบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ
โอ้โห
อ่า ที่ ที่ ที่ใบตอนนี้ที่เป็น อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากเป็นสภาพอากาศ
นะครับมันเป็นเพราะว่าสภาพอากาศเนาะซึ่งช่วงนี้บอกเลยใครดูแลต้นไม้ไม่ถึงนี่เจอแน่นอนครับอากาศนี้
ค่ะ เป็นที่สภาพอากาศค่ะใช่ <laughs> ค่ะ ใช่
อ่า
อ่า ถ้าเป็นไซส์กระถางนี้นะคะ น้องอยู่ในกระถางสิบนิ้ว อ่า มาแล้วสองหน่อ อันนี้ปล่อยที่หกพันค่ะ
อ่า หกพันบาท โอ้โห
หกพันส่งฟรีสีนี่สวยมากเลยนะคะ
คุ้มมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ย
เข้ม เข้มมากค่ะ เข้มมาก
อย่างแจ่มอ่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ต้นนี้มาแล้วสองใบ ต้นนี้มาสามใบค่ะ
อ่า สวยมากครับสวยมาก
อันนี้ นุชว่าต้องมามากกว่าสองหน่อ ยังไงก็มากกว่าสองหน่อแน่นอน
อ่า สิ่งที่น่า สิ่งที่น่าค้นหาคือสิ่งที่มันอยู่ใต้ดินตอนนี้
นี่ส่วนยอดค่ะส่วนยอด
อืม ยอดอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้เลย ตอนอันนี้ก็คือ มีรากนะคะ ตอนที่นุชทำไว้อะคือมีรากแล้ว แล้วก็แข็งแรงแล้วก็คือแทงใบใหม่มา เข้าสีม่วงสวยมาก
อ่าฮะ สวยจริงๆสี
สวยค่ะ สวยมาก อ่า อันนี้ปกตินุชปล่อยที่ อ่า สี่พันห้า
อ่าฮะ
ค่ะวันนี้ให้ไปที่ สี่พัน ส่งฟรีค่ะ
สี่พันส่งฟรีหูราคาดีมาก
ค่ะ ค่ะ เขาผสมบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ขอบเขาจะสวยมากเลย
ใช่ครับมันจะคือมันได้ความสวยของใบนะ
ค่ะ แล้วก็ใบ ใบก็คือใบแข็งแรงค่ะ ใบเขาไม่ได้อ่อนนะคะใบเขาแข็งแรงค่ะ
อือหือ
ค่ะ
สวยมากครับตัวนี้
อ่า ต้นนี้
โอ
ต้นนี้เป็น้ไม้เก่าแก่นะคะ ต้นนี้คือทับทิมจันทร์ สีเขาจะ อ่า ออกสีเหลืองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแทงดอกแล้วค่ะ ดอกมาแล้ว ดอกมายอดก็มาค่ะ
อือหื
ยอดใหม่มาดอกมา
อ
อันนี้ก็เป็นยอดใหม่นะคะ อันนี้ยัง อันนี้เปิดด่างแล้ว แต่สีก็คือยังเข้าน้อยอยู่ แต่ด่างทุกใบ เข้าสีเหลือง
นี่นะครับถ้าด่างจะประมาณนี้เลยนะ
ด่างทุกใบค่ะ ค่ะ ใช่ เขาด่างทุกใบ
ตัวนี้มันมันมันเป็นโชคเก้าชั้นหรือมันเป็นบัลลังก์ครับเนี่ย
เป็นโชคเก้าชั้นค่ะ โชคเก้าชั้นทับทิมจันทร์
จะ จะเหมือนบัลลังก์เจ้าสัวมากเนาะ
ขายใช่ไหมคะ
คล้ายๆเลยนะรูปทรงใบคล้ายๆกัน
อ่า เขาจะมีลักษณะที่พอเขา อ่า แก่ไปแล้วมันจะแบออกค่ะ เขาจะแผ่ออกคือก่อนหน้านั้นคือเขาจะตั้งอย่างนี้เลยค่ะ
เอ่อ อ่า
แต่พอเริ่มเริ่มที่จะเหมือนเหมือนดอกเขาจะมาก็คือเขาแก่แล้ว อ่า เขาจะเริ่มแผ่ออก
อ่าอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ อ่า อันนี้ เปิดที่ เจ็ดพัน ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้หายากนะคะทับทิมจันทร์ค่อนข้างที่จะหายาก
ใช่ครับราคาดีไปอีกนะครับเจ็ดพันบาทเนาะ
ค่ะหายากมาก ค่ะ ค่ะ เจ็ดพัน ส่งฟรี
เจ็ดพันส่งฟรีกันไปเลยว้าวมากครับต้องบอกเลยว้าวมาก
ค่ะ อ่า อันนี้ แปลกอีกแต่ตัวนี้
เออหือ
อ่า น่าจะเป็นไม้เขียวนะคะ น่าจะเป็นไม้เขียว อันนี้ให้ให้ไปเป็นราคาไม้เขียวแล้วกัน แต่อันนี้คือเขาได้แสงแล้วก็ สีเขาจะมาเข้ม สีเขาจะมาเข้ม ตัวนี้ก็คือดอกมาแล้วนะคะ
อ่า ตัวนี้ไหนนะครับเปิดดอกแล้ว
อ่าดอกดอกมาค่ะ ใช่ ดอกมา
เออเปิดดอกมาแล้ว
มีหน่อมาอีกค่ะ มีหน่อมาแล้ว
โอ้หน่อก็แทงแล้วนะ
ค่ะ หน่อก็แทง ใบใหม่ก็มา
โอ้โห
ค่ะ
อย่างดีเลย
ใครที่ชอบทรงแปลกนะคะ ลักษณะใบที่แปลกแบบนี้ อ่า น่า น่าเก็บสะสะสมค่ะ อ่าเพื่อที่จะตั้งแม่นะคะ
อ่า
ไว้ ไว้ ไว้ตั้งแม่ค่ะ อ่า อันนี้ปกติอยู่ที่ เก้าร้อย นะคะ วันนี้ให้เพียง ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ
โอ้โหห้าร้อยส่งฟรีกันไปเลยสวยมากสวยมาก
สวยมากนะพี่ตอนแรก <laughs> ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ทีนี้เอาให้ลูกค้าดีกว่า
อ่า
ค่ะ สวยจริงๆค่ะ
เนื่องเนื่องจากแบบรูปใบเขาสวยนะต้นเนี้ย
ใช่ค่ะใบเขาแข็งแรงมากนะคะ
โอ
ใบแข็งแร้งมาก
ห้าร้อยส่งฟรีดีมากบอกเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ อ่า น้องอยู่ในกระถาง
อืม
แปดนิ้วเป็น
โอ้โห
เป็นไม้เมล็ดค่ะ
ไม้เมล็ดนะครับแต่เปิดมาอย่างนี้
ค่ะ เข้มขึ้น เข้มขึ้นค่ะ สีก็คือมาจัดจ้านมากเลย
สวยมากสี
ค่ะ สีนี่ไปโทน ม่วงแดงไปประมาณนั้นค่ะ
ออกโทน ม่วง ออกออกแดงๆเนาะ
ค่ะ แล้วก็ติดส้มติดสนิมด้วยค่ะ
อื ม
อ่า
ครบครบเลยเนี่ยต้นนี้
ค่ะยอดใหม่ก็มา
อ่าฮะ
ยอดใหม่ก็มา อ่า
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เปิดอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ค่ะ
โอ้โหหกพันเก้าราคาดีมาก
ค่ะ สีเขาเข้มมากนะพี่ สีเข้มมากเลยค่ะ
นี่นะ ยัง
สวยมาก
ยังสวยนะคือแบบเป็นฮาร์ปด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใบนี้เขาฮาร์ป
นี่นะครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูยอดใหม่นะพี่จะมาอีกสวย
เดี๋ยวค่อยดูนะถ้าใบต่อไปมานี่โอ้ต้องไป
ค่ะเพราะว่า
ต้องมีแตะหมื่นแล้วใช่ไหม
เพราะว่า อย่างต้นนี้นะคะ
อ๋อโห
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรงก้านยาวเหมือนยีราฟ
อ่า
ทีนี้อ่าก่อนนั้นอ่าก็คือติดชมพูติดด่างทุกใบ ใบนี้ก็มาเข้มแล้วก็ติดชมพูด้วย ใบนี้มาใหม่เข้มขึ้นไปอีก
อืม โอ้ยความสวยเพิ่มขึ้น
ค่ะ ความม่วงความม่วงเขามาเยอะมาก แล้วทีนี้รอลุ้นอีกใบนี้ค่ะ ถ้าใบนี้
นี่นะ
คิดว่าต้องมาสวยเหมือนกันค่ะ เพราะว่านี่ก็มาเยอะแล้ว
ก็เจ็มๆแล้วนะสองใบนี้นะ
ค่ะใช่ ค่ะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ เป็นไม้เมล็ด
อย่างนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับนุช
อ่ะวันนี้ให้ที่ห้าพันส่งฟรีค่ะ
โอ้ห้าพันส่งฟรีกันไปเลยโอ้โหว้าวมาก
ห้าพันส่งฟรี สีเขาเข้มมากค่ะ เข้มมาก
ว้าวมากบอกเลยว้าวมากครับวันนี้ส่งฟรีเนาะทุกกระถางเลย
ค่ะ อ่า อันนี้ตัวเด็ดค่ะ ตัวเด็ด
อื ม
อันนี้นะคะ เขามีทั้งหมดเจ็ดหน่อ
โอ้โห
ที่ที่เป็นใบเขียวอ่อนนี่ค่ะ คือคือหน่อ
เนาะ คือหน่อทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ เกิดจากอ่ารุดเอาน้ำยาที่สวนนะคะ อ่าลดลงไปเนาะ แล้วทีนี้เขาก็แตกหน่อมาเยอะมากเลย
โอ้โห
แตกหน่อเยอะมาก ใบแม่เขาจะเป็นอ่าโทนสีชมพูค่ะ โทนชมพู
เป็นเปิดคือเปิดชมพูละเลืออ่อนๆเนาะสวยๆเลยนะ
ค่ะ เขาเป็นลูกผสมค่ะชมพู ใช่ค่ะลูกก็มาเยอะ
ลายก็แบบสเตียเต็มใบเลยนะเนี่ย
อยู่ในกระถาง ค่ะ อยู่ในกระถางสิบนิ้ว
โอ้โห
ค่ะต้นนี้นุชเปิดที่สองหมื่นค่ะ
โอ้โหราคาดีไปอีก
ทั้งหมดแปดต้น
แปดต้นเนาะเหลือต้นละสองพันกว่าบาทนะโอ้ไปเลี้ยง
แปดต้นค่ะใช่ ใช่ค่ะซึ่งคุ้มมาก
แยกนี่นะยังไงก็คุ้มนะคุ้มจริงๆใช่แล้วคือลูกเขาแบบด่างดีด่างจัดๆนะ
เข้าเข้าด่างเข้าด่างทุกต้นด้วยค่ะ เข้าด่าง ขนาดมาหน่อขนาดมาหน่อเล็กๆนะพี่ เนี่ยค่ะ หน่อเล็กๆ ยังด่างเลยค่ะ ยังด่างเลย
อืม โอ้โห
หน่อเล็กยังด่าง <laughs> ค่ะ
เปิดด่างมาแต่น้อย นี่นะครับก็ว่ายีนเขาเด่นเนาะยีนดี
ค่ะ อ่า ต้นนั้นเป็นยอดของ Black Dragon แล้วทีนี้นุชจะเหลือต้นเดียวที่นุชจะปล่อยค่ะ
อ่า อ่า
อ่า เป็นต้นนี้ค่ะ
นี่นะครับ
คือตอนตอนเล็กอ่ะเขาด่างค่ะ เขาด่าง อันนี้ก็คือไปลุ้นเอานะคะ อันนี้นุชให้แค่
อ่า
อ่า ห้าร้อยส่งฟรีค่ะ
ห้าร้อยส่งฟรีนะครับ
ใช่เหลือเหลือ เหลือต้นเดียวค่ะห้าร้อยส่งฟรี
เป็นเป็นหน่อจากลูกแบล็กด ราก้อนเนาะนี่นะครับคือต้นแม่นะอ่าต้นนี้นะครับห้าร้อยส่งฟรีกันไปเลยว้าวมากว้าวมากบอกเลยนะ
Black Dragon ค่ะใช่ค่ะอันนั้นคือต้นแม่เขาค่ะ ใช่ ค่ะอันนี้ห้าร้อยส่งฟรี ค่ะ ต้นนี้เป็นลูกผสม อ่า ของทับทิมสยามค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้ปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวนุชว่านุชจะแยก แยกลูกเขาค่ะ
อ่า
จ้ะ เดี๋ยวรอ รอรอแยกลูก
นะ รอรอดูติดตามเนาะลูกเขาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ อ่า มังกรผักกาดหินอ่อน
อือหือ
ค่ะ อยู่ในกระถางสิบนิ้ว สวยมาก
กอแน่นมาก
<laughs> ตั้งแม่อันนี้ดอกเริ่มมาแล้วค่ะ
อ่านี่นะครับสังเกตดูนะครับว่าความแน่นไม่แน่นแม่ค้าต้อง
ก็คือเป็นไซส์ตั้งแม่แล้ว <laughs>
เอาขามาช่วยแล้วยกไม่ไหวครับบอกเลย
ยกไม่ไหวค่ะ
แม่ค้าบอกอุ้มลูกก็เหนื่อยแล้วพี่
ค่ะ อันนี้ใบใหม่
<laughs> โอ้โห
ก็ติดด่างสวยมากเลย
ลายดีมากเป็น
ค่ะอันนี้ก็แทงใบใหม่มาอีก
นี่เป็นใหม่ๆอีกนะ
ใบใหม่มาอีก เปิดด่างสวยค่ะ
ออก ออกแบบ
สวยมาก
เหลืองๆเนาะ
ค่ะใช่
สวยสวยมากสวยมาก
ออกเหลือง
คือที่สำคัญคือต้นเนี้ยฟอร์มดีมาก
ฟอร์มดีค่ะ ฟอร์มดี
ฟอร์มดีฟอร์มสวยแบบ
ค่ะฟอร์มดี
ตั้งโชว์ได้เลย
ค่ะ ใช่
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดที่สี่พันส่งฟรีค่ะ
โอ้โห
เปิดที่สี่พันส่งฟรีขอบใบติดม่วงสวยค่ะ
ราคาดีมากเลยบอกเลยนะ ใช่ราคาดีมากครับราคาดีไปอีกสี่พันส่งฟรีจ้า
ค่ะ ดอกก็มา ดอกก็มา อ่า อันนี้
โอ้โห
จ้ามีจ้า อ่า อันนี้อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วเป็นไม้เมล็ด เป็นไม้เมล็ด เขาจะออกโทน ส้มชมพู
นะ
ค่ะ เขาจะออกโทนส้มชมพู อ่า
นี่นะ
ใบใหม่มาก็คือเปิดด่างแล้ว
โห ใบใหม่ลายสวยนะ
ค่ะ ทีนี้เขาได้แดดดียังไงไม่รู้พี่ ใบเขาเข้มอ่ะ เขาออกม่วงเข้มไปเลย
ใช่ใช่
ค่ะ ใบเข้มแต่ว่าก็คือติดด่าง ติดด่างชมพูค่ะ
อ่า
ค่ะ อ่า
แต่ก็ถือว่าฟอร์มสวยนะ
ต้น ค่ะ
ลากลอยลอยแล้วเนาะ
อ่าดอกดอกดอกมาแล้ว รอบนึง แต่คือตอนนั้นเราไม่มี อ่า ดอกผสมค่ะ ก็เลย ก็เลยไม่ติด
อ่าครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ ก็ อ่า อันนี้ปล่อยที่ห้าพันค่ะ ห้าพันส่งฟรี
ห้าพันนะครับส่งฟรีกันไปเลยนะ
ค่ะใช่กระถางสิบสองนิ้วหนักมากค่ะ <laughs> หนักมาก
สิบสองนิ้วหนักมาก บอกแล้วครับแม่ค้าบอกโอ้ยอุ้มลูกก็เหนื่อยแล้วพี่
<laughs>
<laughs> เอาครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นไซส์ตั้งแม่อีกเหมือนกัน
โอ้โห นี่ก็ฟอร์มสวยนะ
ค่ะ ไซส์ตั้งแม่ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา เข้าด่างหรือเปล่า แต่ใบใหม่มาเปิดด่างหน่อยเดียวค่ะ เปิดด่างหน่อยเดียว
อ่าครับ
อันนี้ให้ลูกค้าไปไปลุ้นเอาเนาะ
เอาไปลุ้นเนาะ
ค่ะ ไปลุ้นเอา ดอกก็มาแล้วนะคะ ก็คือตั้งแม่ได้เลยเป็นไซส์แม่แล้วนะคะ
อ่า เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ให้ไปที่พันสองส่งฟรีค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีโอ้โหฟอร์มนี้บอกเลยราคาดีมาก
ค่ะ ส่งฟรีค่ะ ค่ะ
ราคาดีไปอีก
ค่ะไซส์ตั้งแม่เลย
แล้วจะมีต้นไหนอีกไหมครับ
อ่ะ ก็จะเป็น อ่ะ ปากกาย อ๋อ มีเบบีค่ะ
อ้าวเบบีเบบี
เบบีอันนี้จะเป็นเป็นลูกของทับทิมจันทร์ค่ะ ค่ะ เป็นลูกของทับทิมจันทร์ อันนี้ลุ้นด่างนะคะ
เป็นไม้บลูนด่างนะ
ค่ะ ใช่อย่างนี้เหมือน เหมือนจะเข้าแล้วนะ อันนี้ติดสี ติดด่างอยู่ค่ะนิดหน่อยค่ะ
อ่า
อันนี้นุ่นให้ที่สามต้น สามต้นสองร้อยส่งฟรีค่ะ
อ่าครับใครถ้าสนใจเนาะเดี๋ยว
ค่ะ ไซส์เล็ก ค่ะ
โทรมาแล้วก็เขาติดต่อกันทาง add ไลน์ไปเนาะแล้วก็
ค่ะ
ให้ให้ถ่ายรูปเลือกเอาเนาะ
อ่า เดี๋ยวนุชเลือกให้ก็ได้ค่ะ
อ่านี่นะ
จากสามต้นสองร้อยส่งฟรี
สามต้นสองร้อยส่งฟรีกันไปเลย
ค่ะ อ่า แล้วก็มีอันนี้เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวรอนุชแยกนะคะ อันนี้เป็น เป็นตอค่ะ ก็ใช้น้ำยาทางสวนเหมือนกัน แล้วทีนี้เขาแทงมาแล้วสาม
อ่า
สอง สองหน่อ กับต้นแม่หนึ่งก็เป็นสาม เดี๋ยว เดี๋ยวนุชเช็คระบบรากก่อนค่ะ คือถ้ามีรากเดี๋ยวนุชจะทำการชำไว้ให้ อันนี้จะเป็น
อ่า
ด่างขาวแฉลบค่ะ สวยมาก
อื มลายที่แบบกำลังมาเลยนะลายแฉลบแป๊บๆเนี่ย
ค่ะ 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 ใบเรียวยาวสวยด้วยค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวต้องแบบน้ำยานี่เห็นเห็นนู้นบอกเรื่องเอ่อน้ำยาเนาะ
<laughs>
มันเป็นน้ำยาแบบแบบไหนครับ
ค่ะเป็น เป็นน้ำยาสูตรทางสวนค่ะ
อ๋อช่วยเร่งโตเร่งหน่อ
ค่ะ ค่ะ เร่ง เร่ง เร่งราก เร่งโต เร่งหน่อค่ะใช่
โอ้โหเดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมต้องขอแอบไปส่องหลังหลังไมค์ซะแล้วแล้วยังมีประกายดาวไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ยังยังขายไหมขายไหมครับเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขายค่ะ อ่า นุชจะทำการ พอดีว่าเดี๋ยวนุชจะทำการ อ่า เปลี่ยน เปลี่ยน
อือหือ
เปลี่ยนกระถางให้น้องก่อนนะคะอ่า
อ่า
อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนน้องจะจะแก่แล้วก็คือยังยังไม่ได้ ตาหน่อเขาอะถ้าเราเกิดถ้าเกิดว่าเราเอาตรงนี้ออกค่ะ เขาจะมีหนึ่งตาหน่อต่อหนึ่งใบตรงนี้ค่ะ
อ่า
ถ้าเราเปิดให้เขามันก็จะแทงแทงแทงหน่อมาอีก
เยอะเลยนะ
ค่ะใช่ทีนี้ อ่า ถ้าปล่อยนะคะ มันจะปล่อยไซส์ไซส์กระถางนี้ค่ะแปดนิ้วก่อน
อ่านี่นะครับ ก็จะมีสองอ่าสองต้นนี้เนาะ
อ่ะค่ะ ค่ะ ใช่
นี่นะโหด่าง
ค่ะ
ด่างดีนะ
ดังดีค่ะ
ด่างชุกใบนะครับอ่าเท่าไหร่ครับแบบนี้
ค่ะใช่ อ่า ปกตินุชปล่อยที่หนึ่งพันห้าร้อยวันนี้นุชให้ที่หนึ่งพันส่งฟรีแล้วกันค่ะ
อ่าหนึ่งพันส่งฟรีนะครับกระถางละหนึ่งพันส่งฟรีใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะ
กระถางละหนึ่งพันส่งฟรีค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่นะโอ้โหด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบนะ
ค่ะ ค่ะใช่ ด่างสวยค่ะ
อ่าก็จะมีไซส์ที่แบ่งก็มีสองกระถางเนาะ
ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อตาแต่ทีนี้นุชยังไม่ได้ทำการแยกค่ะ
ยังไม่ได้แยกนะครับ มันรวมกันอยู่เนาะ
ใช่ก็คือใช่ค่ะ รวมกันอยู่เยอะเลยก็สวยนะคะ ติดด่างเยอะเลย
สวยสวยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวแยกเดี๋ยวนุชแจ้งอีกทีแล้วกันเนาะ
อ่าครับได้ได้นะแล้วก็
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็นเซตนี้ค่ะ เซตนี้ อ่านุชจะเป็นเซต
อ่านี่คือเซ็ต พร้อมจำหน่าย
ค่ะ
เป็นคู่นะครับ
เป็นประกายดาวกับภูด่างยักษ์ลายหินอ่อน
อ่าฮะ
อันนี้อ่าถ้าเราเลี้ยงให้เขาขึ้นสูง ยิ่งสูงใบเขายิ่งใหญ่มาก ใหญ่โตมากเลย
ใช่สวยมากนะผมเคยไปเห็นมาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับคู่นี้
อ่าปกติอ่านุชปล่อยที่หกร้อยส่งฟรี วันนี้นุชให้ที่ห้าร้อยส่งฟรีค่ะ
โอ้ห้าร้อยส่งฟรีกันไปเลย
ค่ะ นุชจะมีอยู่สี่สี่ชุดค่ะ
มีอยู่สี่เซตนะครับนี่นะ
นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีเซตที่หนึ่ง แล้วก็เซตที่สอง เซตที่สาม แล้วก็เซตที่สี่
แล้วก็ชุดที่สี่นะครับมีสี่ชุดนะ
ค่ะชอบเซตไหนก็ แจ้งได้ค่ะ
อ่าห้าร้อยรวมส่งกันไปเลย แล้วก็จะเป็นหลักๆเขาก็จะเป็นแบบไม้ประดับนะซึ่งบอกเลยเขามีเจ็ดล็อกผมน่าจะเดินไม่ครบวันนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะก็จะมาเอาโซน
ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลค่ะ
อ่าไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้สวน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ไม้ป่า
ไม้ป่าก็ดีโอ้โหนะครับนะอ่าเดี๋ยวยังไงอานุฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งละกัน
ค่ะ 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 อ่า ช่อง YouTube ของนุชนะคะ ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ถ้าเป็นที่สวนนี่ก็ อ่า ร้านหนูญาญ่าค่ะ สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ค่ะ
อ่าครับไปกดติดตามกันไว้นะครับกับช่องญาญ่าการ์เด้นนะครับเดี๋ยวนุชเขาก็จะไปอัปเดตที่หน้าช่องเขาเนาะว่าราคาต้นไม้ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับนะ
ค่ะ
ยังไงฝากไปกดติดตามช่องญาญ่าการ์เด้นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเทพไม้ด่าง Channel นะครับไปกดติดตามกันไว้นะแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูอัปเดตสวนนะครับอัปเดตร้านเนาะเรื่อยๆนะครับเอาโอเคนะครับขอบคุณนุชมากครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ